จ้า นี่บักเขือเด้อลูก บักเขือบ้านเฮา บักเขือกรอบ บักเขือกรอบเฮานี่ล่ะจ้า มันเป็นหน่วยแล้วแม่ก็สิเอาไปเฮ็ดซุปบักเขือ เฮ็ดเงี่ยนบักเขือบ้านนอกเฮา ข้าวเหนียวใหม่กุ้ยแซ่บๆ จ้า มันอาจสิสั่น มันอาจสิเว้าสั่นดิดๆ แดดจักหน่อยเด้อลูกเอ้ย แม่กำลังหัดถ่าย แม่อยากมีช่องน้อยๆ แม่มักเบิ่งคลิปต่างๆ นั่นล่ะ คลิปเมืองนอกเมืองนา ลูกหลานเพิ่นไปอยู่เมืองนอก อันที่แม่เบิ่งนั่นก็คืออยากมีช่องน้อยๆ ไว้ถ่าเบิ่งผู้นั้นผู้นี้ บรรยากาศแลกเปลี่ยนกันเนาะลูกเนาะ แม่ก็ชอบเบิ่งบรรยากาศต่างประเทศ เป็นตาอยู่ดี เป็นตาหันใจโล่ง แม่มักเบิ่ง แม่ก็เลยมีแรงบันดาลใจ โอ้ย แม่ก็สิแลกเปลี่ยนคลิป แม่ก็สิถ่ายคลิปบ้านนอกเฮานี่ล่ะ ผักนางกลางหญ้า บักฮุ่งบักหอย เฮ็ดหยังแม่ก็สินำมาให้เบิ่ง นี่ให้เบิ่ง นี่ก็กล้วยละลูก นั่นล่ะ จักอันใดเป็นอันใดของแม่หรอกลูก แม่ก็เฮ็ดไปตามประสาผู้เฒ่า โอ้ย คิดฮอดบ้านก็พากันเบิ่งเอาเด้อลูกเอ้ย อันนี้บักถั่วกำลังสิใหญ่ อันนี้ <coughs> นี่ลูก เบิ่งเอาเด้อเนี่ย นี่ผักตำนินบ้านเฮานี่ลูก เอาไปลวกกินกับป่นปลาเข็ง อยู่นำไฮ่นำนาเฮา ลวกส่ำนี้เฮาก็แล้วแล้วเนาะ บ้านนอกเฮาบ่ได้กินอิหยังมากมาย กินส่ำนี้ก็มีเหื่อมีแฮงขึ้นจ้า มีนิดๆ หน่อยๆ พอให้ลูกให้เต้าได้เบิ่งทางนั่น ไผมักเบิ่งของบ้านนอกนี่ก็กล้วย มันก็หวีบ่งามดอกลูก แม่บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยัง ธรรมชาติ บ้านนอกบ้านนาเฮา ตามประสาผู้เฒ่า อันนี้ก็ข่าง กำลังสิเป็นหน่วยนี่ แม่เอานี่งุ้มไว้ เพราะบ้านแม่มันมีหมามีแมว เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนำ ย้านมันมาข่วน ก็เลยเอาใส่อัน <coughs> เอานี่งุ้มไว้ <laughs> ตาอยากหัวเนาะจ้า